สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับพี่เจนะครับ พี่เจจะพามาเล่นเกม คุณยายแกรนนี่ Where are you? I see you. I love you. พร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลย เฮ้ยทุกคน
Easy คุณยายแกนี่เรายังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะตอน
วันที่หนึ่ง คุณยายแกนี่จับผมมาขังไว้ในห้องอะไรวะเนี่ย คุณยายแกรนนี่ เดี๋ยวพี่เจจะออกยังไงวะเนี่ย
Do you want to play hide and seek? <laughs> Where are
เดี๋ยวขอไปแอบดูก่อนนะจ๊ะ จ๊ะ ที่ในตู้มีอะไร บ้างขอเปิดดูหน่อย อะไรกันนี่แค่เปิดประตูกูก็ตุยแล้วเหรอ พี่เจตกใจหมดวันที่สอง ยังไม่ทันตั้งตัวเลยคุณยายแกนี่ทำไมมันมาเร็วอย่างนี้ คุณตุยเลย ตกใจหมด แค่ไปเปิดประตูเอง วันที่สองทุกคนพี่เจจะออกจากประตูบานนี้ให้ได้ ต้องรีบแล้วแหละต้องรีบแล้วแหละ เปิดเลยครับชวบแล้วก็ดิ่งลงไปเลย ลงไปเลยครับมีบันไดแล้วก็ต้องวิ่งออกไปเลยครับวิ่งออก
Do you want to play hide and seek?
เลย
<laughs> Where are you?
ไม่เห็นพี่เจหรอกพี่เจแอบอยู่ข้างในเฮ้ย ไม่เห็นหรอกอะจ๊ะเอ๋แต่เองไม่ได้แดกกูละ ฮ่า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 พี่เจอยู่ไหน อะแต่อันเน่เอา แบบไม่ได้แดกกูหรอกนั่นแน่คุณยายแกนี่ไปแล้วทุกคน รอดอย่างปาฏิหาริย์ เกือบตุยแล้วพี่เจ อะแต่เอ๋แต่เองไปดีกว่า แนบแนบแนบแล้วพี่เจจะออกจากบ้านนะครับทุกคนพี่เจจะออกจากประตูบ้านคุณยายแกนี่ไปแล้วครับออกแล้วครับทุกคนอุ้ยอุ้ยพี่เจออกได้แล้วทุกคนพี่เจออกแล้ว เฮ้ยคุณยายไหนวะ หนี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  ไหนทางไหนทางไหนทางไหนแอบได้ทุกคนเอ้ยพี่เจลงมาชั้นล่างแล้วทุกคน
See you.
ตรงไหนพี่เจ
Play hide and
พี่ต้องหาอะไรอะหากุญแจใช่ไหม เฮ้ยกุญแจจ๋า
Where are you?
มีอะไรพี่เจบ้าง เนี่ย เฉยเลยตกใจหมด วันที่3 ทุกคนช่วยพี่เจด้วย พี่เจออกจากบ้านไม่ได้ โดนคุณยายแกรนนี่จับไว้ แหวไอ ไอซีโอไอเลิฟโยขอกูออกจากบ้านด้วยและคุณยายจะออกยังไง เหมือนเดิมทุกคนเหมือนเดิมพี่เจต้องรีบออกให้เร็วที่สุด
I see you. Do you want to play hide and seek?
เร็ว ลงไปแล้วครับทุกคนพี่เจไปแล้วดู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 ไปหากุญแจ
Where are you?
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพี่เจอยู่ไหน พี่เจอยู่ไหน
I see you.
คุณยาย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 เฮ้ยเฮ้ยพี่เจ หนีคุณยายแกนี่แล้ว
You want to play hide and seek?
พี่เจได้แล้วนะ พี่เจได้แล้ว นี่
Where are you?
เฮ้ยแล้ว จะออกได้ไหมเนี่ย ช่วยพี่เจด้วยทุกคนคุณยายแกนี่วันที่สี่แล้วเจจะออกได้ไหมเนี่ย เรือนติบๆแล้วกูอยู่มานานแล้วเนี่ยใกล้ตุยแล้ว คุณยายแกนี่จับพี่เจมาอยู่ห้องอะไรวะเนี่ย ไปทุกคนลุยต่อ พี่เจต้องไปหากุญแจครับต้องไปทำภารกิจนะทุกคน สภาพสะบักสะบอมมากอยู่มาหลายวันนะอยู่มา4 วันนะครับ ก็จะ ไม่อยากจะออกไปเลย แต่ก็ต้องออกนะครับ เปิดตู้แล้วครับทีนี้เราจะไม่ลงไปชั้นล่างแล้วทุกคน พี่เจจะ ไปชั้น2เปิดก่อนห้องนี้พี่เจไม่เคยเข้าห้องนี้มีอะไรอะทุกคน ห้องนี้เขามีอะไร ห้องนี้เขามีอะไร เฮ้ยห้องหมีก็หมีชั้นดาดฟ้าเร็วให้ไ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 ว ให้ไวให้ไวให้ไวเผื่อมันมีของนะทุกคนเดี๋ยวพี่เจ
ป๊าป๊า เอาประตูออกเดินชนประตูเพราะ ประตูนั้นนะ มันจะมีทางออก
จริงเปล่า
ใช่ใช่
เจจะลองประมาณนะ
เดินชน เดินไปชนเลยพ่อเดินไปชนเลย
ตรงนี้นะ
ใช่ประตูนั่นแหละ
โอเคไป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  เฮ้ย
มันมีทางออกอยู่เลยเด้ง
ไม่ชนด้วย
นั่น
พี่เจจะรอดไหม ดีว่าแถวนี้มันมีหรือเปล่า ไม่ทันพี่เจตุย ช่วยพี่เจด้วยทุกคนออกไม่ได้ วันที่ 5 ช่วยเจด้วย อยู่มา 5 วันแล้วเนี่ย ข้าวไม่ได้กินเลย เออหิวข้าวตัวผอมหมดแล้วอะช่วยพี่เจด้วยทุกคนคุณยายแกรนนี่นะคุณยายแกรนนี่เอออะไรอะ
ไป
เปิดดูก่อนที่ว่าเขามีอะไรมาให้เราบ้างใครก็ได้ช่วยคุณผู้เจด้วยแหละประตูก็ไม่มีอะไรเลยดูรอบบ้านก่อน อยู่หรือเปล่าวะคุณยายอยู่เปล่าพี่เจไปไหนดีประตูนี้ประตูนี้ดูนี่พี่เจฮ่าฮ่าฮ่าปิดปิดเฮ้ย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 หาที่หลบก่อนหาที่หลบก่อนกูไม่มีที่หลบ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 เรียบร้อยไม่มีเตียงให้หลบจบแล้วพี่เจตุ๋ยคุณยายแกนี่เล่นพี่เจแล้ว Where are you? I see you.
Where are you?
ไปไหนล่ะคุณยาย
I see you.
สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ
Where
เจไปก่อนครับผม สวัสดีครับตุยเรียบร้อยแล้วพี่เจบ๊ายบาย